สวัสดีครับ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วก็กดเลื่อนผ่านไป วันนี้เราอยู่กับเกม Nikke ฮะ มา วันนี้เราจะมาเล่น mini game ก็คือ mini game อันนี้แหละที่มันเหมือนเป็นการจัดกล่องแล้วก็ผ่านตามอีเวนต์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผ่านตาม wave ไปเรื่อยๆ มันเหลือเวลาอีกตั้ง6วัน แล้วผมก็ไปลองผิดลองถูกมาจนได้แต้มประมาณเท่านี้แหละ จริงๆ ผมไปเห็นในกลุ่มมาแม่งเล่นได้ไกลกว่านี้มากเลย แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมจะลองเอามาทำเล่นๆดูว่าแม่งทำได้จริงหรือเปล่าแบบว่าในกระเป๋าแม่งมีแต่ระเบิดอะแล้วผมก็ไปหาวิธีดูว่าตัวไหนมันเหมาะที่สุดก็คือแคลร์นั่นแหละ ก็คือปืนของเขาเป็นระยะระเบิดใช่ไหม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขาจะฟื้นฟูบังเกอร์ของตัวเอง มันเป็น HP ประมาณมีระยะเอฟเฟกต์ประมาณ10วิแล้วมั้ง มาพูดแล้วก็ไปเริ่มมาเลย สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เราจะเอาของทุกอย่างที่แม่งกินพื้นที่ออกแม่งให้หมดเลย แล้วก็ยัดแต่ระเบิดเข้าไปในกล่องนั่นแหละ สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ ดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า3คูณ2ก็จะได้เป็นช่อง นี่ก็คือระเบิด3ลูกเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาลองกัน โอเค โชคดีหน่อยนะ แล้วมันอยู่ที่โลด้วยอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันได้ อันนี้ไง ได้ระเบิดมาละ เอา แล้วก็เอานี้ผสมไป โอเค เรียบร้อย แล้วก็ปืนเฮี้ยเนี่ยน่ะ เอาทิ้งไปเลย ไม่ต้องใช้ โอเค มาเริ่มมัน เว็บแรกมันก็ไม่มีอะไรหรอก โอเค แล้วก็สิ่งที่ผมลืมบอกไปว่า สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือเป็น buff พวกนี้ต้องใช้AOE ให้หมดเลย เพราะว่ามันจะได้เอฟเฟกต์เรื่องของเครื่องยิงระเบิด แล้วก็ระเบิดมือ แต่จริงๆนะ buff อันนี้น่าใช้นะ เห็นปะเนี่ย เอาสีม่วงไว้ก่อนแล้วกัน เพิ่ม damage ไว้ค่อยทีหลัง ให้มันโหลดไวๆ แต่ทำไมมันไม่ทำงานแล้วระเบิดอ่ะ <laughs> เฮ้ยแม่ง เอาได้เฉยเลย เอานี่ออก อันนี้ใส่ ก็ buff อะไรก็ได้อะขอให้มันมี AOE แล้วก็เพิ่ม damage แล้วก็พอแค่นั้นแหละ มาเพิ่มกล่องได้ เราเพิ่มด้านบนตรงนี้เลย มันจะได้อย่างน้อย1 2นั่นแหละ ประมาณนั้น แล้วก็ใส่ระเบิด โอเค ไว้ตรงนี้ ปืนพกมานี่ แล้วก็ อันนี้ไม่เอา ธนูเนี่ย แม่งไร้ประโยชน์ <laughs> แม่งมันไม่เหมาะกับบิวเฮียนี่เลย แม่งก็คือมันยิงชิ่งเฉยๆนะ แต่เวลาชิ่งไปโดนศัตรูแล้วมันไม่ตายอ่ะ แม่งนั่นแหละ ได้ละกล่อง อ่ะ เห็นป่ะ แม่งเริ่มเต็มละ เอายานี่ออก นี่ออก ไม่ อันนี้ไม่ อันนี้ นั่นไงมาละ โอ้ยเหี้ย เทิมทองอะ เอามันนี่ก่อน โอเค แล้วเพิ่ม EP อันนี้มันเพิ่ม damage ให้เราแต่มันลด HP บังเกอร์ เฮ้ย มันต้องมีวิธีดิ ไอ้เหี้ย มันต้องมีดิ เดี๋ยวก่อน เนี่ยเห็นป่ะ มันติดที่ปืนเนี่ยเห็นป่ะ ปืนมันกินสล็อตเยอะมากเลยแม่ง แล้วมันมีปัญหาเห็นป่ะ นี่ไง โอ้โห ได้แล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย กว่าจะจัดได้ โอเคมา เรื่องมันต่อ ตัวนี้ระเบิดเรามี เพิ่ม โอ้ย เหี้ย แต่นี้ดีมากเลยนะ เพิ่ม EP ตอนนี้ระเบิดเรามี3ลูกแล้ว อ่าฮะ นี่ไง ได้มาละ โอเค ลูกทอง1ลูก ตอนนี้เอามายัดใส่ไปก่อน แล้วก็สุ่มหาระเบิด นี่ไง สุ่มหาระเบิด เก็บมา เยี่ยม สีทองละ สุ่มหาระเบิด อันนี้แมว ใส่ สุ่มหาระเบิดนี่ไงเยี่ยม ตอนนี้ระเบิดเรามี2ลูกเป็นสีทองโอเค flamethrower ไม่เอาโอเคตอนนี้ระเบิดสีทอง1ลูกละโอเคมาละ ไม่มีกดดีฮะนี่ระเบิด เอานี่ออก สุ่มหาใหม่ระเบิดโอ้ชิบหายละ เอ้ย โอ้เอ้ย เอ้ยเอ้ยแม่งโอ้โหต้องเอาเลเซอร์ออกนะ แล้วก็เพิ่ม damage เป็นอันนี้แทน แล้วก็ขึ้นไป มาตรงนี้ แล้วก็ขยับมาตรงนี้โอเคได้ละ แล้วก็กดสุ่มหาระเบิดนี่ไงได้ละ เฮ้ยกดเข้าไปดิ แล้วก็ผสมปุ๊บเรียบร้อยจึ๊บสีทอง2อันโอเคมีสีทอง2อันแล้วโอเคมาตอนนี้ระเบิดสีทองเรามี2อันแล้วก็ ระเบิดสีฟ้าถ้าเกิดเราเป็นแนวนอนไม่ได้เลยนี่มันเต็มละ แนวนี้ก็ได้ ระเบิด2อันนี่ได้มาละอีกอันหนึ่ง แล้วก็ใส่ไว้กดสุ่มระเบิดอีกอันหนึ่งอันนี้ออก เยี่ยมแล้วก็ โอเคไม่มีตังค์ละโจมตีของปืนพกอันนี้ดีกว่า นี่ไงได้ละโอ้โห จุ๊บแล้วก็โอ้โหแม่งเอาอันนี้ออก ใส่ ก็โอ้โหแม่งไม่ได้วะ ยังไงดีวะ จัดองค์ประกอบใหม่ นี่ขึ้นไปนี่ขึ้นมา ระเบิดอีกลูกไว้ตรงนี้โอเค แล้วก็ ช่องเหลือตรงนี้เอาไว้ไงดีวะ อันนี้มันเพิ่มอะไรเพิ่ม EP ไม่ต้องละเอาอันนี้ออกอันนี้ใส่แทน ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เนี่ยเห็นปะปืนแคร์แม่ง <laughs> เหี้ยมันกินพื้นที่สัสๆเลย ตอนนี้มี ได้ละตอนนี้ระเบิดมี4ลูก คุณ damage LE มันต้องได้แล้วมันต้องได้มันต้องได้ดิเรามาสวยๆแล้วแม่งมีระเบิดต้อง4ลูกแล้วเนี่ยนี่มาละนี่ลูกทองลูกที่3โอ้ได้แล้วกู เยี่ยมอันนี้ลงไปเอา flamethrower เข้ามา ใส่กันไว้แล้วก็มีระเบิดโอ้โหแม่งระเบิดมาพอดีเอา ชิบหายแล้วกู เว็บ12อยู่ อันนี้ล่ะ จุบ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 นี่ อ่าฮะเวลา reload มันโจมตีปกติ อันไหนมันเป็นระเบิดบ้างวะไม่มีลูกซองโอ้โหแม่ปืนกลมือเอาเพิ่ม damage กัน เอ้ยมันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้ว เฮ้ยเล่นเล่นมันตั้งนานนมแล้วกว่าจะได้แต่ละอัน ปืนพกไม่ต้องก็ได้มั้ง นี่ไงมาละระเบิด เอาอะไรออกดีวะนี่ออกนี่ไง ตอนนี้ระเบิดมีกันนะ1 2 3 4 5 5ลูกละ นี่เป็นไงล่ะบิวระเบิดโอ้โหเป็นไงใครแม่สาวตัวระเบิดเพิ่มทองหรือว่าเพิ่มอะไรเพิ่มระเบิดยิงเพิ่มทอง นี่ไงมาละระเบิดกันหนึ่ง เอาเฮียมันไม่ระเบิดไม่โผล่มาเลยเฮ้ยไอ้เฮียสีทองโอ้โหชิบหายแล้วนี่ออก เป็น1 2 3 4 5 6 6ลูกละโอ้โหมีระเบิด6ลูกโอ้โห LE กับเพิ่มระยะอันนี้ debuff LE ดิโอ้โห โคตรเกลืออันเนี้ย เออมาละมาละมาละระเบิดสีม่วงสีทองวันนี้มี1 2 3 4 5ใช่ป่าวะ5ลูกละ5ลูกที่เป็นสีทอง นี่มาละ นี่ใครแม่สาวตัวระเบิด โอ้เป็นไงบิวระเบิดโอ้โหแม่งใช้ได้ว่ะบิวระเบิด ไอ้เหี้ยเป็นไงบิวระเบิดโอ้โหแม่งโอม <laughs> เป็นไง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 โอ้โห เปียงปาระเบิดทีนึงนี่โอ้โหแม่งเข้า damage เป็น overtime เนี่ย โอเคระเบิดมาละโอเคระเบิดมาละ ซุ่มโอ้แม่งเกลือ แม่งเกลือพอถึง wave ท้ายๆเฮ้ยมาละ โอ้โหแม่งบิวระเบิด เอ้ยอย่างงี้ดิ โอ้ นี่เต็มแล้วนะ เต็มช่องละ มา สุ่มเออระเบิดมาละโอเค สีม่วงสุ่มเพิ่มทอง โอ้โหเอาอะไรออกดีวะ ปืนพกออก อะไรที่มันกินพื้นที่ออกนะครับไอ้สุ่มกัน สุ่มนี่ไงมาได้มัน โอเคมี1 2 3 4 5 6 7 7ลูกอะโอ้โห เหี้ยเริ่มไม่ไหวละไอ้เหี้ยมันเลยมาแล้ว ช่วยหน่อยระเบิด อย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตก ตีไปตีไป กดทำไมเนี่ย มันจะมีมอนอีกโอเคได้รอดอยู่ ผมว่าไม่น่ารอดว่ะเพราะว่ามอนมันเลยมาถึงจุดนี้แล้วอะแล้วถ้าเกิดว่าผมเอาอาวุธอะไรสักอย่างที่มัน มีผลต่อเกมเอาออกนี่น่าจะเสียถ้าตอนนั้นผมเลือกเป็น laser gun น่าจะดีกว่า เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่ เออเยี่ยมผมมาแล้ว ไม่มีตังค์สุ่มแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหมาเยอะแล้วไอ้เหี้ยเว็บที่35โอ้โหโอ้โหเริ่มเยอะแล้วรอดไหมรอดไหม เยี่ยมได้อยู่ระเบิด เอาอะไรออกดีวะแม่งเอาอะไรออกแม่งก็มีผลกับเกมทั้งนั้นอะตอนเนี้ยสไนออก ไม่ <laughs> มีประโยชน์ สุ่มระเบิด เยี่ยม ไม่มีละโอ้โหตายแล้วกู นี่เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไง โอ้แทบจะไม่แตะบังเกอร์โอ้โหไปที่36แล้ว เอ้ยมาอีกแล้วโอ้โหสุ่มแม่งเหมือนเดิมโอ้โห เกลือเกลือ เหี้ยแม่ง สุ่มระเบิด หมดละ เหลืออยู่18,000เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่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  กระเป๋าระเบิด ปาไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งแตะบังเกอร์แล้วโอ้ยตายแล้วกู โอ้ยเหี้ยแม่งแตะบังเกอร์แล้ว จบแค่นี้เหรอวะบิวกู ไม่ เตะไว้เตะไว้ยิงมันยิงอันมันยิงอันมัน เหี้ยบอสมันเฮ้ยได้ดิรอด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  รอดอยู่เว้ย นี่สีม่วงเป็นสีทองนี่ได้ละ ซุ่มโอ้โหระเบิด เฮียแค่แม่สาวตัวระเบิดบิวหาอะไรก็ไม่รู้แม่งระเบิดทั้งเซตมีกี่ลูกแล้ววะตัวเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 8ลูกแล้วแต่ว่าเป็นสีทอง7ลูกแล้ว นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหระเบิดแม่งสแปมระเบิดเลยเหี้ย ผสมเป็นสีทองสีม่วงโอเคไม่มีตังค์สมแล้วโอ้โหตายแล้วกู Flamethrower มา ไม่มีตังค์สุ่มระเบิดแล้วโอ้ตายแล้วกู โอ้ยมันมีมอนระยะไกลยิงเข้าบังเกอร์เห็นปะ แม่ มันจะมีอยู่อะเนี่ยยิงลูกสีแดงใส่บังเกอร์เห็นปะมันลด DP ไปเรื่อยๆแล้วนี่บอลบางตัวอย่างเงี้ยแม่งเดินเข้ามาแล้วแคร์มันไม่ยิงอะแล้วเวลามันอยู่ใกล้บังเกอร์แล้วมันแตกออกมาเป็นมอน โอ้โหตายละ เอาอะไรออกดีวะ Flamethrower ออก แม่งสแปมระเบิดรัวๆเปียงเปียงเปียง แบงแบงแบงปืนแคร์แม่งยังไม่สีทองเลยแม่ง นี่รอดอยู่เว้ยโอ้โหแม่งเอางี้ดิต้องเอาหน่อยดิวะ โอ้โหโอ้รอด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 ไอ้สแปมระเบิด เฮ้ยเฮ้ยตายตายตายชิบหายแล้วกดสแปม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วกูตายแล้วไม่ใช่มอนมันแตะได้แล้วโอ้ลดเหลือ 70% แล้วโอ้โหแม่งนี่ไงตัวระเบิดตัวระเบิดตูน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยระเบิดมาละ ส่งปุ๊บเรียบร้อย เป็นทูเวอร์ส่งกันเป็นสีม่วงแม่งระเบิดทั้งเซต1 2 3 4 5 6 7 8 9เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตั้งทันดิ ได้อยู่ได้อยู่ไอ้เหี้ยแม่งเว็บที่50แล้วแม่งเกียร์บอลไม่ทันแล้ว โอ้โหตายแล้วแม่งแต่เนี่ยแต่ว่าตัวมันหนาสัสๆเลยดูดิไอ้สองตัวนี้แม่ง ตายอะตาย <laughs> ตายเหี้ยกูไม่เล่นละไอ้เหี้ยแม่สาวตัวระเบิดกูตัวระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นไงไอ้เหี้ย ระเบิดคำ1,500,000โอ้โหที่เหลือมันถ้าเกิดว่าผมเอาไอ้ laser gun มาแทน flamethrower น่าจะได้อยู่แล้วก็ไอ้ปืนเครื่องยิงระเบิดเนี่ยแม่งไม่สีทองสักทีแม่งก็เลยทำประสิทธิภาพในการลด defense ของศัตรูโอ้โหครั้งที่แล้วผมเล่นได้ประมาณ 376,700 ครั้งนี้ผมเล่นได้แค่300,000 กว่า โอ้ยไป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  ตายหาละ